อ๋อลมพี่น้องลมร้อนแดด นะ สุดยอดเลยครับเอกกี้ซียูสวัสดีครับ เนาะวันนี้อากาศร้อนจัดๆเลยพี่น้องนะครับ เมื่อเช้า ภรรยาผมเพิ่นตากปลานี่ครับปลาแห้ง แป๊บเดียว แห้งเลยครับวันนี้ แป๊บเดียวแห้งเลยครับนี่ ตอนเย็นนี้เก็บได้แล้วมั้งครับนี่คือปลาที่ยกยอได้พี่น้องอันนี้คือปลาขาบของ ยกครั้งเดียวนี่ได้ครั้งขนาดนี้เลยพี่น้อง นี่ ครับผมก็ตากแห้งไว้ครับให้ภรรยาเพิ่นตากแห้ง มีปลากระดีเนาะ ปลากระดีหรือบ้านเราเรียกปลากระเดิดแล้วก็กุ้ง นะครับกุ้งที่ว่าเรายกแล้วเนาะ มันไม่สดนะครับเราก็ไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเนาะพี่น้อง นะครับภรรยาเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินกุ้งแห้ง เพิ่นอยากกินกุ้งแห้งเพิ่นก็เลยทำเป็นกุ้งแห้งโอเคนะฮะเราก็ ให้เพิ่นตากนี่ นะครับมีกุ้งแห้ง 2 กอง พุ่นครับกองหนึ่ง แล้วก็ปลากีเดิด1 กอง เมนู ทอดกรอบเนาะ อีกแดดหนึ่งเนี่ย แดดเดียวนี่ก็ตอนเย็นนี่ก็ได้แล้วมั้งเนี่ยผมว่านี่ นะฮะ นี่ไม่ต้องถึง2 แดดหรอกเพราะว่า วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ ร้อนแบบร้อนจะจัดเลยเนาะ ผมนี่อาบน้ำแช่น้ำจนแห้งเลยครับนี่ และที่ตากของผมเห็นไหมพี่น้อง เนี่ยผมใช้ ไม่ได้ใช้ที่ตากธรรมดาเลยนะครับ โน่นที่รับสัญญาณดาวเทียมโน่น <laughs> ที่รับสัญญาณดาวเทียมเอามาตากปลาได้บ้านผมนี่ เป็นไงกุ้งพี่น้อง สดนั่นแหละ ของในสวนอันนี้มัน กินได้บ่นี้มันคือแห้งแต่ว่าอันนี้แห้งแล้วกุ้งนี่ต้องเก็บกุ้งนี่ก่อนครับนี่ เพราะแห้งมากแล้วนี่โอ้เดี๋ยวผมต้องหา ที่เก็บกุ้งก่อนเนาะมันแห้งมากแล้วพี่น้องนะครับเหลือปลานะครับเดี๋ยวไปเอาที่เก็บกุ้งก่อน นะครับ เดี๋ยวครับ เอ <laughs> เดี๋ยวเอาชาด ใส่ พี่น้อง นี่คือกระปุกโอ้ทางนี้ เอาใส่นี้ไว้ก่อน ใส่จานไว้ก่อนเพราะว่า กุ้งมันแห้งเยอะแล้วพี่น้อง แห้งเกินไปแล้วนะครับ วันนี้นี่ก็ อากาศร้อนจริง โอ้โหนี่แห้งกรอบแล้วครับโอ้โห เพิ่นจะทำยังไงกินนี่กุ้งแห้งเนี่ย ไม่แน่ใจ ดูครับเป็นจานโอ้โห ล้นจานแล้วครับนี่ ล้นละ กุ้งฝอยกุ้งฝอยจ้ามีทั้งกุ้งสดมีทั้งกุ้งแห้งนะครับ ถ้าเราคั่วบ่เอาไปคั่วบ่ ผมไม่ค่อยได้กินส่วนมากผมเห็นเขาใส่อะไรนะ ใส่ ส้มตำบ่เนาะ เขาคั่วก่อนไหมครับแล้วค่อยทำกิน นะฮะไม่แน่ใจ นี่โอ้ลุ้นแล้วพี่น้อง ลุ้นแล้วนะครับนี่ โอ้กุ้งปักด้วยนะครับ เธอ เอาจานมาใส่อีกหน่อยดู
สวัสดีค่ะ
นี่กุ้งแห้งนี่เจ้าเฮ็ดยังกินนี่ แห้งมากแล้วนี่ อากาศร้อนวันนี้ดูดิ
แห้งไวมาก
โอ้แห้งไวเลยเนี่ย
แห้ง แห้งจนไม่มีเนื้อ
โอ้แห้งเร็วเลยเอาเร็วๆเก็บเหลือแต่ปลานี่อีกสักเย็นๆนี่เก็บได้แล้วนี่
ว้าว
เอาจานมาใส่เลยถ้างั้น โอ้พี่น้องอากาศมันร้อนจัดอะแดดร้อนจัด เนี่ย ปลานี่ก็เริ่มได้แล้วนี่ <laughs> สองพี่น้องเล่นน้ำอะไรกันโน่น <laughs> เล่นอะไรกัน เล่นอะไร เล่นอะไรกัน
บังไฟ
ไปไปเล่นน้ำมาถอดเสื้อโป๊โชว์อยู่นี่ไปเลย อู้เธอเป็นไง้
โอ ต้นไม้
อู้
<laughs> มีแต่ข้าวทอดอะไรไม่ไหม้อันนี้ตากจนไหม้
แล้วเธอจะไปทำยังไงกินล่ะนี่
ว้าว
ใส่ส้มตำบ่
ไม่รู้อ่ะใช่ส่วนมากเขาจะใส่กันส้มตำหรือ
ก่อนทำก่อนใส่เขาทำไงอะ เคยทำไหม
ไม่เคย
ไม่เคยบ่
เขาไม่เคย
เหรอไม่ใช่ทอดบ่ไม่ใช่คั่วบ่
ฮะ
เฮ้ยหรือว่าเขากินแบบนี้เลย
ไม่เราต้องคั่วอีกทีนะให้มันสุกอันนี้คือมัน เราแค่ว่ากะว่าตากแห้งก็คือเก็บไว้ได้นานแล้วไง เอาเก็บเพื่อเก็บไว้ได้นานๆแต่ พอจะทำจริงเราต้องมาคั่วมาปิ้งมาอะไรนะอีกทีนึง
บ่
อืม
ค่อยก็ไม่เคยทำนะไม่เคยกินเห็นว่ากุ้งมันเหลือเนาะเมื่อวานมันไม่สดเนาะเราก็เลย เอามาตากแห้งใช่ไหม
ต้องระวังมือด้วยนะนี่
เออมันปักนะก้างมันปักนะลูบดีๆนะ แข็งเลยไอ้หนวดอะ ดูดิแทงเต็มมือค่อยเต็มเลยนี่
<laughs>
เป็นรูเป็นรอยเต็มเลย ค่อยๆลูบไป รวบลูบหนวดกุ้งเจ็บมือนะ
ไอตัวนั้นก็เป็นเหมือนกัน
มันปักนี่
ปลาก็มีเหมือนกันปลามันจะมีตรงเนี่ย เสื้อ
นะเดี๋ยวซอยเก็บตรงนี้
อืม
ปลานี่เก็บเลยไหมยังเนาะ
ตอนเย็นจะเก็บก็ได้
ตอนเย็นเนาะมันหมาดอยู่เนาะ
แต่กุ้งนะ
กุ้งมันแห้งแล้วแห้งเร็วมากเลยอะ
มันแห้ง แห้งเกิน
แล้ววันนี้อากาสร้อนจัดด้วยเรื่องของเรื่องอะ อากาสร้อนแบบร้อนสุดๆอะ เรียบร้อยพี่น้องอ่ะ
ว้าว
ได้ 2 ถ้วยไปทำเมนูไหนเดี๋ยว หาข้อมูลแล้วทำถูกวิธีหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกคือตากไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อคืน
ก็อันเนี้ยคือเขา ไม่ได้คลุกใส่กับเครื่อง
อ๋อ
อันนี้นะ
ตากเลย
ใช่เอาตากเลยล้างตากเลยแล้วก็ส่วนตัวเนี้ยคือเมื่อคืนน่ะล้างแล้วก็คลุกกับเครื่อง
อ๋อ
เออ
เออเอาเดี๋ยวชิมค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ดีนะที่คุณแยกไว้ก่อน
เอออ่ะ
<laughs> ไม่ใช่รวมกัน
โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย